เฉพาะกรณีที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลนั้นได้โพสต์คลิปวิดีโอและก็ข้อความผ่านเฟซบุ๊กจากพิธาถึงทุกคนก่อนวันโหวตนายกรัฐมนตรี สิบสาม กรกฎาคมนี้บอกว่าให้โอกาสประเทศไทยได้มีรัฐบาลเสียงข้างมากตามเจตจำนงของประชาชน โดยในคลิปวิดีโอนั้นเนี่ยนายพิธาเนี่ยพูดเอาไว้เนี่ยประมาณสักสี่นาทีกว่าๆนะครับก็บอกว่า
ครับ
สิบสี่ พฤษภาคมปี หกหก เนี่ยนะครับเป็นเจตจำนงของประชาชนคนไทยแสดงออกอย่างชัดเจนผ่านบัตรเลือกตั้งเลือกพรรคก้าวไกลเนี่ย สิบสี่ล้านสี่แสนสามหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด เสียงก็บอกว่าเป็นพรรคอันดับหนึ่งในสภาผู้แทนราษฎรมีสสเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบสองคนนี่คือเสียงที่ดังพร้อมกันทั้งประเทศว่าทุกท่านต้องการประเทศไทยที่ไม่เหมือนเดิมแล้วก็บอกว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยน้อมรับมติจากประชาชนเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลรวบรวมพรรคการเมืองเนี่ยแปดพรรคหรือ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งในการเมืองปกตินี่บอกว่ารัฐบาลผสมที่นำโดยพรรคก้าวไกลคงได้เข้าบริหารประเทศแก้ไขปัญหาประเทศแก้ไขปัญหาประชาชนได้แล้วแต่วันนี้เกือบสองเดือนหลังการเลือกตั้งการโหวตนายกเพิ่งจะมาถึงและเราต้องรอการตัดสินใจของสวว่าการจัดตั้งรัฐบาลจะเป็นไปตามเจตจำนงประชาชนหรือไม่
อืม
ก็คือขึ้นก็ประชาชนลงก็ประชาชนแต่ไม่ได้พูดถึงว่าตัวเองนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยกำลังทำอะไรที่ไม่ตรงไปตรงมาเนี่ยตามข้อกฎหมายหรือไม่
อืม
นะครับนายพิธายังบอกนะครับว่าวันนี้ชัดเจนว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่ในการเมืองที่ไม่ปกติอำนาจที่เป็นตัวแทนของประชาชนผ่านการเลือกตั้งถูกล้มล้างครั้งแล้วครั้งเล่าด้วยการรัฐประหารนิติสงครามแล้วก็การยุบพรรค
ครับ
นี่ ก็บอกว่าวันนี้ สิ่งเหล่านี้ยังอยู่กับเราไม่อาจปฏิเสธได้นี่คือโอกาสของประเทศไทยที่เราจะคืนความปกติเข้าสู่การเมืองไทย นายพิธาก็บอกต่อนะบอกว่า สิบสาม กรกฎาคมนี้เนี่ยนะครับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ใช่การเลือกพิธาไม่ใช่การเลือกพรรคก้าวไกลคือการเลือกเพื่อยืนยันว่าประเทศไทยต้องเดินหน้าตามระบอบประชาธิปไตยแบบปกติ ผมถามคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าถ้าสวเขาไม่โหวตให้คุณพิธาเนี่ยมันประชาธิปไตยมันผิดปกติตรงไหน
อืม
เพราะมันถูกเขียนเอาไว้ในรัฐธรรมนูญก่อนคุณพิธาลงสมัครรับเลือกตั้ง
เพราะนี่คือกติกา
กติกาถูกเขียนก่อนกติกาไม่ได้ถูกเขียนทีหลัง
อืม
ถ้ากติกาถูกเขียนก่อนถ้าคุณพิธาไม่เห็นด้วยกับกติกาปกติเขาจะไม่ลงแข่ง
อืม
เข้าใจไหมฮะเหมือนกีฬาเหมือนกันครับฟุตบอลเขาบอกว่าฝั่งละสิบเอ็ดคนกฎกติกาเป็นแบบนี้
ครับ
คุณต้องยอมรับในกติกาคุณถึงต้องลงแข่ง
อืม
ไม่ใช่ลงแข่งแล้วเนี่ยแล้วคุณมาบอกว่าเฮ้ยกติกาแบบนี้ฉันไม่เอา
อืม
ไอ้แบบนี้เนี่ยนะฮะคือแสดงว่าคุณนั่นแหละ ที่เรียกว่าเนี่ยไม่เคารพกฎกติกา
เพราะว่าในสมัยที่แล้วตัวเองก็เคลื่อนไหวกันอยู่ว่าจะให้ยกเลิกอำนาจ สอวอใช่ไหมครับแต่มาวันนี้ก็ไปเหมือนไปกดดันเออไปกดดันเขาด้วยอ่ะ
ครับ ร้องขอ เออ
อืม
นี่ฮะก็พยายามที่จะไปกดดันสวนะครับบอกว่าจัดตั้งตอนนี้เนี่ย ในสิ่งที่สามารถรวมกันก็คือใช้เสียงของตัวเองสานต่อเจตนารมณ์ที่ประชาชนแสดงออกผ่านการเลือกตั้งได้ลุล่วงจัดตั้งรัฐบาลที่เป็นตัวแทนเสียงข้างมากให้สำเร็จภารกิจนี้คือภารกิจร่วมกันของเราทุกคนในฐานะสมาชิกรัฐสภาพูดถึงอำนาจแทนประชาชนคนไทยทั้งประเทศในโอกาสก็ขอสื่อสารถึงสสและสวทุกท่านท่านอาจไม่ชอบแนวทางการเมืองของพวกเราในระบบการเมืองปกติพวกท่านตรวจสอบผมได้โจมตีผมได้โหวตผมออกจากตำแหน่งก็ยังทำได้แต่การโหวตให้รัฐบาลเสียงข้างมากคือการให้โอกาสประเทศไทยเดินหน้าในแบบที่ควรจะเป็น
อืม
นี่ ก็พยายามที่จะออกคลิปมากดดันสวอีกครั้งหนึ่งครับ
เอาทุกทางเลยฮะแต่ก็แต่เป็นวิธีที่เขาก็ถนัดแหละ
เอาทุกทางครับ อืม
นะตามวิถีของก้าวไกลทีนี้นะครับวันนี้ที่รัฐสภาเนี่ยแปดพรรคร่วมรัฐบาลนะครับก็มีการมาประชุมความคืบหน้าในการจะจัดตั้งรัฐบาลกันก็มีนายชัยธวัฒน์ตุลาธนจากก้าวไกลนะครับนายพิจารณ์จากก้าวไกลนายแพทย์ชลน่านจากเพื่อไทยนายประเสริฐจันทรรวงทองจากเพื่อไทยเหมือนกันนายภูมิธรรมเวชยชัยจากเพื่อไทยนางสาวลินทิพรนะครับจาก เพื่อไทย พันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะครับ จากประชาชาตินะฮะแล้วก็มีนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพจากไทยสร้างไทย แล้วก็หัวหน้าพรรคเพื่อไทยรวมพลังนะครับแล้วก็มีนายวิรัตตัวแทนจากเสรีรวมไทยแล้วก็นายปิติพงษ์เต็มเจริญนะครับจากพรรคเป็นธรรมคือมาหมดครบทั้งแปดพรรค
ครับซึ่งก่อนก่อนประชุมกันเนี่ยคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ให้สัมภาษณ์นะฮะว่าการประชุมเนี่ยก็คือจะหารือแนวทางในการโหวตนายกรัฐมนตรีวันที่สิบสามนี้พร้อมวิเคราะห์สถานการณ์ว่านายพิธาเนี่ยนะครับจะสามารถเนี่ยครับ ฝ่าด่านเนี่ยคือโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ราบรื่นหรือเปล่า นะครับทีนี้เนี่ยนักข่าวถามว่ากระแสข่าวบอกว่าตอนนี้ขอเสียงสนับสนุนสวได้กว่าสี่สิบเสียงแล้วใช่ไหม
ครับ
ขณะที่พรรคก้าวไกลเนี่ยรวบรวมได้ยี่สิบเสียงเท่านั้นคุณภูมิธรรมบอกว่าเรื่องนี้จะต้องมีการหารือกันอีกครั้งนี่คือต่อก่อนที่จะหารือนะ
อืม
ทีนี้นักข่าวเนี่ยถามว่ากรณีที่ทางด้าน คุณเสรีสุวรรณภานนท์ซึ่งเป็นสวออกมาเตือนบอกว่าถ้าโหวตนายกรัฐมนตรีคนที่ขัดกับกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยอาจทำให้เกิดการยุบพรรคเนี่ยเรื่องนี้เป็นยังไง คุณภูมิธรรมก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องขอดูรายละเอียดก่อนแล้วก็เป็นเรื่องที่จะต้องคิดให้เกิดความรอบคอบแต่จะมีการหยิบยกเข้าไปพูดคุยในที่ประชุมด้วยหรือไม่เรื่องนี้อยู่ที่พรรคแกนนำว่าสถานการณ์เป็นอย่างไร นะครับแล้วก็บอกว่าก็จะต้องมีการพิจารณาเรื่องนี้นักข่าวก็ถามคุณภูมิธรรมอีกว่าแล้วถ้ากกตส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยการถือหุ้นของนายพิธาเนี่ยนะครับมองว่าศาลรัฐธรรมนูญควรจะรีบวินิจฉัยเรื่องนี้ให้กระจ่างหรือไม่คุณภูมิธรรมก็บอกว่า ให้ว่ากันไปตามกระบวนทาง กระบวนการทางกฎหมายตนไม่ไปก้าวล่วง
อืมแต่ก็ยืนยันว่าจะสนับสนุนคุณพิธาสุดความสามารถด้วยนะฮะ
ครับ
ทีนี้พอประชุมเสร็จปุ๊บครับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยออกมาให้ข่าวถึงผลการประชุมของแปดพรรคนะครับประเด็นสำคัญนะฮะก็คือวันที่สิบสามกรกฎาคมเนี่ย มีการพูดคุยกันอะไรบ้างนะครับหมอชลน่านบอกว่าการประชุมร่วมรัฐบาลการประชุมร่วมรัฐสภาในวันที่สิบสามกรกฎาคมเนี่ยนะครับจะเป็นการลงมติให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรีทั้งแปดพรรคก็ยืนยันชัดเจนนะครับความเห็นชอบให้ความเห็นชอบนายพิธาหัวหน้าและก็แคนดิเดตนายกจากก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีโดยที่ประชุมมอบหมายให้พรรคเพื่อไทยเป็นผู้เสนอชื่อดังนั้นตนเนี่ยจะเป็นคนเสนอชื่อนายพิธาต่อที่ประชุมเองโดยที่ประชุมร่วมรัฐสภาจะเปิดให้สมาชิกมีข้อซักถามสามารถซักถามคนที่มีชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีได้ทีนี้นักข่าวก็ถามว่า ถ้าเกิดว่าที่ประชุมเนี่ยได้พูดคุยถึงวิธีการในการโหวตนายกรัฐมนตรีด้วยหรือไม่นั้นเนี่ยนะครับนายแพทย์ชลน่านก็ยอมรับนะครับว่าในที่ประชุมมีการหารือกันในเรื่องของวิธีการโหวตนายกรัฐมนตรีโดยให้สสห้าร้อยคนเนี่ยโหวตก่อนแล้วก็ให้สวอีกสองร้อยห้าสิบคนโหวตต่อแต่เห็นว่าหากเป็นการเสนอยติให้ที่ประชุมรัฐสภาพิจารณาเรื่องนี้ที่ประชุมเห็นว่าอาจจะทำให้บรรยากาศของการประชุมในวันดังกล่าวเนี่ยมันมีความติดขัดสร้างความระแวงสงสัยจึงสรุปว่าอะไรที่จะทำให้บรรยากาศในที่ประชุมไม่ดีเราจะหลีกเลี่ยงและยืนยันจะทำตามรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ในการโหวตโดยให้สมาชิกรัฐสภาโหวตเรียงตามอักษร ทีนี้ประเด็นสำคัญครับนักข่าวถามว่าแล้วที่ประชุมกันแปดพรรควันนี้ครับมีการถามถึงเรื่องการรวมเสียงสวของพรรคก้าวไกลไหมว่าตกลงแล้วเนี่ยได้เท่าไหร่ได้กี่คนหมอชลน่านตอบว่ายังไงนะฮะลองฟังดูครับ
ก็มีการสอบถามกันนะครับมีการสอบถามกันทางเลขาชัยธวัฒน์ก็ ก็ตอบในมุมที่ อยู่บนพื้นฐานที่อยู่บนความพยายามที่จะประสานแล้วก็หาเสียงให้มากที่สุดแต่ไม่ได้ระบุว่าจำนวนเท่าไหร่อย่างไรนะครับ
ถ้าฟังจากเสียงแสดงว่าณวันนี้เสียงสนับสนุนจาก สอวอยังไม่ครบเท่าจำนวนที่เราได้
ไม่ได้รับคำตอบจากท่านเลขาชัยธวัฒน์นะครับเราก็ถามถามในที่ประชุมเหมือนกันท่านก็บอกว่าพยายาม นะครับส่วนจะครบหรือไม่ครบเนี่ยไม่ได้ยืนยันเป็นตัวเลข
ไม่ได้บอกตัวเลขมาก็นั่นหมายความว่าคือเนี่ยคือหมอชลน่านกำลังบอกว่าคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเนี่ยแจ้งแค่แค่ว่าอยู่ในพื้นฐานความพยายามที่จะประสานและหาเสียงสนับสนุนให้ได้มากที่สุดไม่ได้ระบุตัวเลขมาว่ามีเท่าไหร่ ทีนี้นักข่าวถามต่อว่าหากโหวตครั้งแรกนายพิธาไม่ผ่านจะมีการปรับแผนหรือไม่หมอชลน่านบอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีการหารือกันเอาข้อเท็จจริงให้ปรากฏก่อนคือสิบสามออกมาเป็นยังไงค่อยว่ากัน
อืม นะฮะก็คือตอนนี้เนี่ยตกลงแล้วเนี่ยได้ไหม
เอ้า ไม่ไม่น่าได้นะฮะก็ ทิศทางที่ผ่านมาทั้งคุณไหมสิริกัญญาใช่ไหมครับคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนแล้วก็แกนนำก้าวไกลหลายๆคนก็บอกว่าเสียงครบละพร้อมละมั่นใจแต่ปรากฏว่าวันนี้แปดพรรคที่คุยกันเพื่อไทยเขาก็ถามเหมือนกันเนี่ยหมอชลน่านพูดเองว่าถามอยู่เหมือนกันว่าได้เสียงสวเนี่ยครบหรือยังมีการสอบถามกันแต่ก้าวไกลโดยชัยธวัฒน์ตุลาธนบอกว่าไม่รู้ไม่ได้ระบุจำนวนพูดกว้างๆไป
ครับ ครับ
คืองั้นหมายความว่าไงครับก็ไม่ไม่ครบหรือเปล่า
คือถ้าครบแล้วถ้าได้แล้ว
อืม
ก็ต้องบอกว่าอ๋อเราได้แล้วจำนวนเท่านี้เออ
อืม มั่นใจแน่นอนพิธาได้เป็นนายกแน่นอนหายห่วง
เออ ตอนนี้ชื่อครบ
อืม
แต่นี่อาจจะยังไม่ครบ
ไม่งั้นไม่ออกคลิปหรอกฮะ <laughs> ไม่งั้นไม่ออกคลิปหรอกเนี่ย
อืม
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store